สี่เทคนิคนวดหน้ายังไงให้เห็นผลลัพธ์ เทคนิคที่หนึ่งก่อนนวดหน้าทุกครั้งต้องมีการยืดเส้นก่อน นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย ทำสลับอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อย เอามือแตะ ดันไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ การยืดเส้นจะทำให้ประสิทธิภาพในการนวดหน้าได้ผลดียิ่งขึ้น คลิปดีแชร์บอกเพื่อนรู้ด้วยนะ